อีซูซุ วีคอร์ส สี่ประตูครับ มาจัดทรงใหม่ครับ เป็น ตกแต่งเพิ่มเติมครับ มาจัดเป็น roll bar แขนยาวนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ นี้ตัดติดตั้งแล้วฮะ เรียบร้อยฮะ roll bar ชุด นี้ก็ อเนกประสงค์นะครับ จะไปผูกเชือกไปเกยแป๊บเหล็กก็ได้นะครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้ แต่แต่ลูกค้าชื่นชอบนะครับ จะมีทั้งทรง A แล้วก็แขนยาวนะครับ เป็น roll bar อเนกประสงค์ ไม่ได้ใช้งานไว้อย่างเดียวครับ โก้ด้วยฮะ แต่งหล่อๆด้วยฮะ ใส่แล้วก็ เรา ใช้งานได้จริงครับ กันชนท้ายก็เป็นงานของ Hummer ครับ กำลังติดตั้งนะครับ ก็จะมีชุดสายไฟ ด้านหลังก็จะมีไฟไฟถอยด้วยนะฮะ เป็นงานของ Hummer นะครับ กันชนท้ายนะครับ สวยงามลงตัวครับ งานตกแต่งในสไตล์ออฟโรดในสไตล์ รถกระบะนะครับ ของเราก็จะมี หลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อครับ ของเดิมจะเป็นอย่างนี้ ของเดิม ของเดิมก็จะถอดออก ของเดิมจะเป็นเหล็กบางๆนะครับ ไม่ได้หนาอะไร เป็นเหล็ก ปั๊มขึ้นรูปแล้วก็มีพลาสติกครอบ กันชนท้ายเดิมนะครับ ถ้าเป็นกันชนท้ายในสไตล์ออฟโรดเป็นสไตล์แต่งก็จะเป็นกันชนเหล็ก หนา อ่าอยู่ที่สี่มิลสามมิล สี่มิลฮะแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ ถามว่าเอ๊ะทำไมมันไม่หนามาก บางทีกันชนท้ายนะครับหรือจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งใส่รถบ้านเราเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นหนาตึ๊บซะทีเดียวนะครับ มันอยู่ที่ว่า ไอ้ตัวรองรับมันเนี่ยอย่าง roll bar เงี้ยไม่ได้หนามากนะครับ roll bar เนี่ย หนาแค่ หนึ่งจุดห้า มิลอะไรอย่างเงี้ยฮะ แป๊บหนาประมาณนั้นไม่ได้หนามากนะครับ ประมาณมิล หนามากมันก็หนักครับไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่าตัวกระบะเองเนี่ย มันไม่ได้ รองรับเหล็กที่มันหนาๆหนักๆขนาดนั้นนะครับ มันก็หนาซะเปล่า กระบะเราก็บางๆเองฮะเนี่ยฮะมันไม่ได้หนามากนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรที่ต้องทำหนาๆกันชนท้ายเหมือนกันครับขนาดนี้ก็ ขึ้นรูปเหล็กปั๊มขึ้นมาเนี่ยถ้ามีสันมีเหลี่ยมอย่างเงี้ยมันแข็งอยู่แล้วนะครับ ไอ้คนบอกว่ามันไม่ได้หนามันจะแข็งเหรอโห ชนเข้าไปนี่ก็กระแทกเข้าไปนี่กระเด็นหมดแล้วครับพวก รถด้วยกันเนี่ยฮะ หรือจะเป็นกิ่งไม้ต้นไม้มันก็กระเด็นหมดแล้วครับมันแข็งครับเหล็กขึ้นรูป แล้วก็จะมีสันมีเหลี่ยมอย่างเงี้ยแข็งอยู่แล้วนะครับนี่ฮะเขาทำขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นสันเป็นเหลี่ยม ซึ่งมันจะ เวลาไปเบียดไปชนไปกระแทกอะไรเนี่ยมันก็จะ มีความแข็งแรงในตัวของมันนะครับ นี่คือลักษณะกันชนที่ ไม่ต้องหนามากหนาพอประมาณพอ ระดับของมัน ส่วนในตัวคัสซีเองก็มันก็ไม่ได้หนามาก พูดง่ายๆครับกระแทกทีนี่คัสซีไปก่อนละครับ ตัวกันชนนี่แค่แบบถลอกปอกเปิกนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ นี่คือ ในสไตล์ roll bar หรือจะเป็นกันชนท้ายหรือจะเป็นชุดแต่งของ ในงานออฟโรดในงาน กันชนท้าย roll bar กันชนหน้าเนี่ยลักษณะเดียวกันหมดครับ ลำนี้ก็ เอฟ ซี ทางอ่างทองครับ ของ คุณพี่ ดาบตีฮะดาบตีอ่างทองฮะ <laughs> คนบ้านเราครับ อยู่ทางสารคาม นะฮะ ก็มาอยู่ที่อ่างทองก็ติดตามผลงานกัน มานะครับแล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกันครับกับผม ผมอยู่อำนาจเจริญครับแล้วก็หมวดตีนี่ก็อยู่ที่ทางร้อยเอ็ด มหาสารคามทางนู้นนะครับ บ้านเฮาครับ <laughs> ดับตีของเราก็มา ชื่นชอบในสไตล์ออฟโรดชื่นชอบในรถกระบะที่ตกแต่งนะครับ ติดตามผลงานก็มาใช้บริการกัน นะครับ รูปหล่อใจดีครับดาบตีของเราอ่างทองครับเจอเจอกันได้ครับที่ป้อมตำรวจตรงสายเอเชียครับ <laughs> ทักทายกันได้นะครับดาบตีครับ วีคอสสีขาวคันนี้นะครับ สี่ประตูฮะ แต่งไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวงวดหน้าจะมาเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อนะครับของ หมวดตีนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ ติดตามผลงานกันมานะครับ
แผ่นเดียวเหรอ
แผ่นเดียวแผ่นเดียว ของเราก็จะมีหลากหลายเรื่องราวนะครับ ก็จะมีงานทั้งงานชุดยกงานตกแต่งรถ standard นะครับ อย่างเช่นคันบิ๊ก รีโวคันนี้ก็ เป็นชุดยก หก นิ้ว แต่ง full option เหมือนกันมาจากจันทบุรีนะครับ ของน้องพลอยอ่า ของ เจ้าของสวนทุเรียนแล้วก็ เป็นครอบครัวใจบุญนะครับ มาตกแต่งเพื่อจะเอาไป ออกทริปบริจาคของตามสถานที่ด้อยโอกาสต่างๆตามบนดอยจะเป็นตาดกลมก้อย ที่จะเป็น สถานที่เข้าลำบากก็ ช่าง พี่ตีของเราก็ พี่หมีนะครับ ก็จะมาตกแต่งไว้ เพื่อขึ้นเขาขึ้นดอยออกเที่ยวออกทริปอย่างนั้นฮะ ครอบครัวใจบุญครับ ทั้ง standard ก็มีนะครับ ทั้ง ตกแต่งแบบ full option ในสไตล์ออฟโรดเต็มตัวแบบโหดๆก็มีครับ เราก็จะมีหลากหลายนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งออฟโรดนี่ครบวงจรนะครับ ที่ NK สี่ คูณ สี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนหลัง roll bar นะครับ มีครบเครื่องครับ ลูกค้า ท่านใดอยากได้แบบไหนยังไงก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ
แล้วกฎในว่าจะมีสองข้อหนึ่งวิทยากรถูกเสมอ สองวิทยากรทำผิด ไม่เห็นเลยสั่งให้หันซ้ายเจอแต่
ได้ยกก็ทำถูกไหม ซ้ายไอ้ที่ขวา
ผมเห็นว่าขวา
ถูกต้อง